สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวปลดแบนตัวใหม่ของทางร้านนะครับ เป็นตัวปลดแบน FiveM ถาวรนะครับ รันรอบเดียวจบนะครับ ในราคา 300 บาทนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรทุกรอบหรือว่ารันอะไรทุกรอบเหมือนตัวปลดแบนตัวอื่นๆนะครับ 300 บาทจบในที่เดียวนะครับ kiddystore ครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูนะครับ ตอนที่ลูกค้าผมมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็ตัดมาตอนที่ลูกค้าผมมาแล้วนะครับ ผมก็โหลดอะไรให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งโปรแกรมแล้วก็คีย์นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนนะครับ ว่าลูกค้าโดนแบนจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดู รอสักครู่นะครับ ผมจะลองเข้าสักเซิร์ฟดูนะเซิร์ฟนี้ นี้ลูกค้าก็จะโดนแบนเป็น 297 วันนะครับผม อย่างแรกนะครับให้ออก Steam แล้วก็ Discord นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ให้เข้าโปรแกรมไปที่ไฟล์โปรแกรมนะครับ แล้วก็ให้รันโปรแกรม แล้วก็ใส่คีย์ที่เราได้มานะครับ จากที่เราซื้อ 300 บาทนะ Copy แล้วก็วาง ประมาณนี้แล้วก็กด Enter นะครับ พอกด Enter นะครับ อย่าลืมลบดิจิตอลนะครับผม ไปที่ App Data แล้วก็ลบดิจิตอลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูวิธีการใช้งานตรงนี้ด้วยนะครับ ผมย้ำเลยนะ อย่าลืมดูวิธีการใช้งาน พอจะได้ไม่ทำผิดพลาดหรือว่าจะดูตามผมก็ได้ พอลบเสร็จแล้วก็เข้า FiveM นะครับ แล้วก็เข้า FiveM นี่ครับ แล้วก็ใส่ Rockstar ที่เรามีนะครับผมเนี่ย ย้ำเลยนะครับ ต้องเป็น Rockstar สะอาด สามารถซื้อจากร้านไหนก็ได้นะครับ ที่มันเป็น Rockstar สะอาดก็พอ ประมาณนั้น แล้วก็ใส่คีย์แล้วก็กด submit นี่ครับ แล้วก็กด send แล้วก็รอนะครับผม แล้วก็ให้ copy คีย์อีกรอบนะครับ แล้วก็มาที่โปรแกรม แล้วก็ให้เข้าโปรแกรมอีกรอบนะครับ แล้วก็ใส่คีย์ แล้วก็กด enter ก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็กด enter อีกรอบนะครับผม แล้วก็กดออก FiveM แล้วเข้า FiveM ใหม่นะครับ แล้วก็ให้ลองเข้าสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับผม นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ปลดแบนได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ต้องปลดแบนทุกรอบ รันทุกรอบนะครับผม รอบเดียวจบ สำหรับใครที่ต้องการซื้อนะครับผมก็สามารถซื้อได้ในเว็บไซต์ kiddystore เลยนะครับผม แล้วก็เข้า Discord Steam ตามปกติเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ